พร้อมนะฮะก็เมื่อสักครู่จากการประชุมนะครับนะร่วมกันนะฮะทั้งผู้การจังหวัดปทุมธานีนะฮะทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับนะก็ เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ประสานผู้บัญชานะฮะก็ประสานท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2แล้วนะครับนะแล้วก็ประสานในส่วนผู้บัญชาทุกส่วนนะครับนะที่เราจะให้มารับทราบข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็นัดไว้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่4 โมง 5 โมงนะครับนะทั้งหมดรวมถึงตัวท่านผู้การด้วยนะครับรวมถึงตัวท่านผู้การจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะสอบปากคำให้หมดแจ้งข้อกล่าวหาให้หมดนะครับนะแล้วก็ ในส่วนผู้เกี่ยวข้องนะครับก็ในสัปดาห์นี้ ทั้งสัปดาห์ก็คงจะ ทยอยเรียกมานะครับ นะแล้วก็การขยายเส้นทางการเงินขยายในเรื่องของ บัญชีธนาคารต่างๆนะครับนะก็ส่วนนี้ก็ทำคู่ขนานกันไปนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เพื่อจะให้เสร็จสิ้นในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหานะครับเมื่อสักครู่ผมประชุมแล้วนะครับนะก็วันนี้เรียกมาทั้งหมดเลยนะครับในส่วนตำรวจนะฮะก็มีประมาณ10 กว่าคน นะครับนะแล้วก็ในส่วนของคนนอกนะก็ตอนนี้กำลัง ชุดทำงานกำลังเข้าค้นบ้านต่างๆอยู่นะครับก็เราก็พบว่าบ้านของนายบอยต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ได้ย้ายข้าวของออกหมดแล้วนะครับนะก็เก็บข้าวเก็บของหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีทรัพย์สินอยู่หลายส่วนนะครับนะแล้วก็เรื่องเส้นทางการเงินเราตามได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะก็หนีไปไม่เป็นไรนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะทำให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาส่วนตำรวจทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ การรับมอบตัวนะครับรวมถึงการสอบผู้เกี่ยวข้องในบางส่วนนะครับก็คิดว่าในจากนี้ไปนะครับใน2 สัปดาห์ที่จะถึงก็คงจะเร่งรัดคดีในส่วนนี้นะ